เรื่องกัญชารักษาโรคมะเร็งได้ถูกพูดถึงในวงกว้างในสังคมครับล่าสุดสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ออกมาปรามเรื่องนี้นะครับอย.บอกว่ายังไม่มียาจากกัญชาที่ขึ้นทะเบียนตำรับยารักษามะเร็งได้ยังไม่มีงานวิจัยทางวิชาการที่ยืนยันอย่างชัดเจนว่ากัญชารักษามะเร็งนะครับดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณพอสมควร รักษาราชการแทนรองเลขาธิการของอย.คุณสมชายปรีชาทวีกิจพูดถึงกรณีที่มีกระแสในโลกออนไลน์และสังคมก็พูดถึงกันนี่แหละครับว่ากัญชาไปรักษามะเร็งอย.บอกว่าปัจจุบันยังไม่มีนะครับสำหรับยาบอกว่ากัญชาในปัจจุบันยังอยู่ในกลุ่มยาเสพติดให้โทษเว้นแต่บางกรณีที่จะเอาไปใช้ทางการแพทย์ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษซะก่อนครับ
ค่ะ
อย.เขาตระหนักถึงประโยชน์ของกัญชากับสารสกัดจากกัญชาบางส่วนเอาไปใช้บำบัดรักษาทางการแพทย์ได้จึงมีการแก้ไขพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษเพื่อเปิดช่องทางให้บางกรณีที่จำเป็นจริงๆถึงจะนำเอากัญชามาใช้
ค่ะ
ร่างประมวลกฎหมายนี้คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบกับหลักการไปเมื่อ 12 เมษายนที่ผ่านมาตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาครับส่วนอย.บอกว่าข้อมูลที่พยายามเอามาอ้างอิงกันในตอนนี้นะครับอย่างในสหรัฐอเมริกาหรือว่าข้อมูลจากต่างประเทศยืนยันยังไม่มีข้อมูลการศึกษาวิจัยทางคลินิกในคนที่เพียงพอที่จะยืนสิทธิผลขอไปครับประสิทธิผลกับความปลอดภัยจากกัญชาได้จริงดังนั้นนะครับช้าแต่ชัวร์อย่าเพิ่งเชื่อ